อโลคยาปรมาราภา ความบ่มีลูกนี่เป็นลาภอันประเสริฐโอ้ยแม่นสิเจ็บสิไข้จังไดก็โอ้ยอย่าให้เป็นย่ามหน้าเถอะเด้อเขาเจ้าว่าอืม ย่ามเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันยากว่ามันยากแต่เจ้าของเด้ผู้ว่าเป็นก็ยากนะโอ้ยต้องมาเบิ่งมาแย่งกัน ว่าไงสีเด้อตกมาปีนั่นน่ะโอ้ยเราเป็นฝี ฝีอยู่ไสมาเป็นเป็นอยู่ดากแล้วนั่นล่ะเออ เฮ้ยจะมาเจ็บมาปวดใจเนาะบาดนี้เฒ่าปะนะ เฮ้ยมันยังได้เฒ่ามันเป็นจังไดล่ะอยู่นี่ฮะ โอ้ยเจ้าก็มาเบิ่งมาแย่งให้ข่อยในไปยังเฒ่าปะนะมันเจ็บมันปวดก็สิตายอะได้เจ้าเดียวนะโอ้ย ผู้เมียก็ซักลิ้ตนทั้งอยากว่าล่ะเป็นจังไสบ่เป็นแล้วเป็นมังหูฉีแล้วว่าดีแม่พะท่านผู้เมียว่าโอ้ยข่อยก็บ่กล้าเบิ่งให้เจ้าได้เฒ่าเบิ่งให้แน่ท่านบ่ให้ข่อยเป็นข่อยเหม็นข่อยเหม็นมาซะผู้เมียว่าบ่เหม็นจังได๋แล้วข่อยก็ยังเหม็นอยู่นี่แต่หามันนี่เจ้าคือบ่ไปหาหมอมนต์หมอหยังมาเป่าให้ข่อยแน่พะนะผู้เมียก็ว่าเออก็แม่นอยู่ที่นั่นเนาะเฒ่าเนาะแต่หาหมอมนต์มาเป่าท่านคันเจ้าบ่ไปหาหมอท่านโอ้ยข่อยบ่ไปแล้วหาหมอข่อยย้านว่าท่าน เอาหมอมนต์มาเป่ามันก็แตกก็ภาษาหัวฝีพุ่นนะ จะไปหาถามไสละบาดนี่หมอมนต์มาท่านว้ายก็ถามน้ำผีน้ำนองน้ำไทยานพวกนี้ล่ะเขาเจ้าก็ฮู้อยู่ดอกพะนะถามเบิ่งโลดพะนะหมอมนต์เป่าฝีน่ะดาพะนะเออคันสั้นข่อยสิไปก็ได้เฒ่าได้ว่าท่านเออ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 ตามบ่ทันคำ โอ้ยจะมันถูกทอดละแม่นเด้กูดิพะนะ <laughs> ไปใส่มาใส่กระจากห้ายำมันนี่พะนะตาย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 โอ้ยเหม็นกับเหม็นโอ้ยกูมาอุกมาอังทอดมาใจนอกบาดแดงมาจ้ะ ปองมามาดากใส่ไฟแล้วไอ้ท่านว้ายอยู่ <laughs> หามันคือจะเป็นชิวดุลคือดีอยู่อ้าวคือจะดีดีดีแบบมีแห้งอยู่เว้ยพะนะ <laughs> ว้าย ผู้เมียก็ไปติดต่อหมอมนต์มาเป่าให้แล้วบานถาจะข้าวเท่าโอ้ยถาจนขี้ข้านถาได้อย่างนี้พะนะเออใส่ข่อยเบิ่งแยกบาดกันนะเท่าเบิ่งโหลดเบิ่งโหลดจะเบิ่งไก่เดี๋ยวมันแตกแค่ตาเจ้าได้ระดับ <laughs> ผู้เมียก้มเบิ่งมาป้าดข่อยว่ามันหน่วยบักตุ่ม <laughs> เหม็นว่ามันไข่ห่างห่างพะนะผู้เมียว่าโอ้จะข่อยก็ยังเหม็นอยู่เท่าเอ้ยว่าซั่นนั่งเฝ้ากันอยู่หันแล้วบาดดิ ข้าวเรื่องหมอหมอเอาหมอมนต์กันมาบาดดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วบาดดิโอ้ยไปจังไหนอยู่เดี๋ยวหาเขาแต่โอ้ยไอ้ที่ตายแล้วนี่อยู่เดี๋ยวพอหมอมาแต่ เป็นอยู่ไสว่าเป็นเป็นอยู่ดากแล้วว่านี่แม่พะนะโอ้ยฝีโซกฝีหมานซื่อๆดอกว่าท่านพุ่นว่าหมอหมอว่าใส่เบิ่งกันนะว่าท่าน โอ้ยเป็นคักโอบาดโอภาโลเดี๋ยวว่าท่านที่หมานสักที่ผู้นึงก็สิตายแล้วเด้อยู่เดี๋ยวพะนะเอ้าพ่อหมอท่าน อันดอกไม้ดอกอะไรก็มาทำพิธีแล้วบาดมาเออเหม็นเด้เนาะบาดอ้าวไม่มาพอดีโอ้ดอกไม้เคี้ยเอาเด้อบาด <laughs> ว่ากล้าอยู่ไกลเด้อบาดนี่ยามันแตกแค่ตานะโมรัสาก็ว่าไปแล้วเออ ตามคู่ตามบ่าไว้ว่าท่านไม่เห็นจังสั่นละบาด <laughs> แล้วไม่เปิดเอาก็จักว่ามันเหม็นพ้นย่านนะ ใกล้บ่ได้เด้มันสิแตกใส่ตาเด้เด้ว่าท่านแหมเป่าเท่าแล้วบาดนี่พ่อหมอพูดพูดว้าว เหม็นก็เหม็นไว้บ่ได้ เป่าใกล้ๆได้พ่อหมอท่านใกล้บ่ได้เด้มันเหม็นก็สิตายแล้วเด้ท่านว้า เป็นสุลมุนวุ่นวายอยู่บาดนี่ฮะจับไว้เจ้าจับไว้จับไว้ข่อยสิปิดดังว่าท่านปิดดังก็สิเป่าบ่ได้อีกว้าท่าน เอาไปบ่มาบาดเดียว พ่อหมอก็โอ้ เสียสุดท้ายแล้วเดี๋ยวว้า เหม็นหลายจนจนสลบบาดเดียวไหวไปจังละบาดเอาโอ้ยทำไมยากแต่รอบบาดเดียวข่อยแห้งเก็บดาข่อยอยู่มานะ มาเศร้าแล้วบาดมือหนาวตัวว่าแห้งนักเติมบาดได้ได้นอนกองหลากไปอ๋อมันเป็นจังไดอยู่เนี่ยคือชื่อเสียงดังแทนฝีเจ้าเดียวท่านเปิดมันก็ได้ว้าย อ่ามันก็เหม็นคักแน่แถวว่าเดี๋ยวขันดอกไม้มาบาดเดีทำพิธีการมาคงมานำมันนะ เขาต้องใส่เครื่องทุ่นแห้งตอนนี้โอ้อาการหนักอยู่นี่พะนะระวังมันแตกใส่ตาเจ้าเด้อพะนะ เอาพ่อใหญ่พะท่านเออมามามาเอามาหยังนี่พะท่านไว้เอามาเป่าตัวเนาะพะท่านพระติกาเป่าไก่พะนะ ว่าแล้วพ่อหมอเอาก้านมาคงแล้วเป่า เป่าพูดพูดอยู่ขันละว่า เอออ๋อพะท่านพ่อหมอกับเป่าอยู่บักโดนเตือผู้แล้วบาดเนี่ยฮะพ่อนาท่านอืม เย็นดีอยู่ได้ละพ่อหมอพะนะ เป่าอีกเป่าอีกค่ะเป่าอีกพะนะเป่าอีกมาโดนโดนรถพ่อหมอพะนะเป่าซะเด้พอดีมันก็สิตายแล้วเด้เดี๋ยวเดี๋ยวพะนะแบบนี้มันต้องผ่าตัดไว้บ่ผ่าเด้อพะนะบ่ไปเด้อโรงพยาบาลขยานหมอพะนะคอยละที่พาให้เจ้าอ่ะเอาผ้าไอ้โต้เดี๋ยวเนาะไม่สร้างว่าแต่นอกบาทนี่แม่นอีหลีบ่อยู่นี่แต่หน่วยก็อีหลีงวกมาเห็นแต่ว่าไอ้โต้ว่าไว้บ่เอาได้บาทคนหมอบ่เอาบ่เอาท่านบาทนี่ยาอยู่นิ่งๆท่านบ่เอาแล้วไปเลยบาทโอ้ยกระซังกระซังบ่เศร้ากระซัง